ครับ สวัสดีครับ ผมทนายศักดิ์ชัยนะครับ วันนี้อยากจะมาไล่เรียงกฎหมายให้ฟังนะครับ เดิมเนี่ยเวลาเราดูดูกฎหมายดูอะไรเนี่ยดูระเบียบข้อบังคับกฎกระทรวง เราต้องไล่ไปทีละขั้นนะครับ หนึ่งถ้ามีกฎกระทรวง เราต้องไล่ไปว่ากฎกระทรวงเนี้ยออกจากพระราชบัญญัติใด และพระราชบัญญัตินั้นมีขอบเขตอำนาจตามกฎหมายไว้เพียงใด เพราะกฎกระทรวงจะออก กฎระเบียบเกินกว่าอำนาจตามพระราชบัญญัติไม่ได้ นะครับอ่าเสร็จแล้วเราไปดูพระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติดังกล่าว หรือประมวลกฎหมายดังกล่าวออกโดยอาศัย รัฐธรรมนูญฉบับใด ถ้ากฎหมายพระราชบัญญัติหรือกฎหมายใด ๆ ออกมาแล้วขัดต่อรัฐธรรมนูญ กฎหมายหรือพระราชบัญญัตินั้น ใช้บังคับไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเราอย่าไว้วางใจ ว่ากฎหมายหรือพระราชบัญญัตินั้นใช้บังคับได้จริงหรือไม่ จนกว่า ท่านจะได้มีการศึกษาหรือปรึกษาทนายความที่มีความรู้ความเข้าใจอย่างถูกต้อง แล้วเข้าไปดูรายละเอียด ว่าพระราชบัญญัติดังกล่าวใช้บังคับได้หรือไม่ แล้วมีการขัดหรือแย้งกัน กับพระราชบัญญัติอื่นหรือไม่ อันนี้เป็นสิทธิของท่าน ประชาชนทุกคนต้องทราบต้องศึกษาเป็นเรื่องใกล้ตัว ผมอยากจะบอกว่าสิทธิเสรีภาพของบุคคลทุกคน ตั้งแต่เกิดอยู่รอด นะเป็นทารกสิ้นสุดลงเมื่อตายนั้น มีกฎหมายรับรองคุ้มครองไว้ทุกขั้นตอน นะเพียงแต่ท่านจะรู้ไม่รู้อีกเรื่องหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น ท่านเดินทางออกนอกบ้าน ถามว่าท่านใช้กฎหมายอะไร มีนะครับ มีนะครับ ท่านไปซื้อสินค้าท่านใช้กฎหมายอะไร ท่านติดต่อพบปะพูดคุยกับลูก ท่านใช้กฎหมายอะไร ท่านติดต่อพบปะพูดคุยกิจการงาน ท่านใช้กฎหมายอะไร ผมบอกได้เลยว่ามีกฎหมายบัญญัติไว้หมด เพียงแต่ท่านรู้หรือไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งแต่มีกฎหมายรับรองคุ้มครองให้ท่านหมด นะครับ ท่านอยู่บ้านท่านใช้กฎหมายอะไร ใช้สิทธิ์อะไร มีหมดนะครับ นะฝากไว้เท่านี้ครับ อยากจะให้ประชาชนทุกคน รู้จัก สิทธิเสรีภาพของตนและเคารพต่อกฎหมาย เป็นสำคัญ ครับ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ทนายศักดิ์ชัยนะครับ